เรื่อง อำนาจไสยดำ อิทธิอำนาจของเวทมนต์คาถา แห่งวิชาไสยศาสตร์ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้จริงๆ และเป็นความน่ากลัวอย่างยิ่ง แม้แต่ในปัจจุบัน ก็ยังมีผู้ตกอยู่ใต้อำนาจของมิจฉาวิชานี้ปรากฏอยู่เนืองๆ อำนาจไสยดำเรื่องนี้ เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งหลวงสมานวนกิจ วนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อดีตอธิบดีกรมป่าไม้ อดีตคณบดี คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รวบรวมไว้ วิชาไสยศาสตร์มีแนวทางอยู่สองสาย คือสายดำ กับสายขาว การเล่าเรียนศึกษาวิชาแห่งไสยะนี้ ไม่ว่าจะเรียนทางสายดำ หรือสายขาว จะต้องผ่านขั้นตอนแรกให้ได้เสียก่อน นั่นคือ ฝึกจิตให้เกิดสมาธิ กระทั่งจิตมีพลังกล้าแข็ง จากนั้นจึงน้อมรับเอาเวทมนต์คาถา ตามแนวทางที่ประสงค์จะเรียนมาฝึกปฏิบัติ ไสยศาสตร์สายขาว คือแนวทางวิชาช่วยเหลือคน ไสยศาสตร์สายดำ คือแนวทางวิชาทำร้ายคน เป็นเรื่องน่าแปลก ที่ไสยศาสตร์สายดำ เป็นที่รู้กันดีว่า เป็นวิชาทางชั่วร้ายโดยตรง เพราะแก่นแท้ของวิชาแนวทางนี้ คือการใช้อิทธิฤทธิ์ทำร้ายคน เริ่มกันตั้งแต่กระทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงมีอาการหนัก หรือทำให้ฟั่นเฟือนเสียสติ และกระทำให้ถึงตายไปเลย เป็นเจตนาฆ่าคนครบถ้วน ทั้งกาย วาจา ใจ ซึ่งถือว่าเป็นกรรมหนัก ตายไปเมื่อไหร่ มีหวัง ลงนรกอเวจีอย่างแน่นอน แม้จะรู้ทั้งรู้ ว่ามีผลสุดท้าย ร้ายกาจรุนแรงถึงเพียงนี้ ก็ยังมีคนยินดี ขอศึกษาเล่าเรียน คือพร้อมจะลงนรกตกอเวจี อย่างไม่กลัวเกรง ผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำ ในทางชั่วร้ายจะสังเกตรู้ได้ง่าย เพราะคนพวกนี้จะมีราศีหม่นหมอง ผิวหน้าดำเกรียม ไม่มีความสง่าแจ่มใสใดๆทั้งสิ้น ยิ่งมีวิชาแก่กล้า ใบหน้ายิ่งดำคล้ำอย่างเห็นได้ชัด บุคคลประเภทนี้ มักมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต มีโทสะรุนแรง อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ยิ่งเป็นวันธรรมสวนะ วันโกนวันพระ จะมีอารมณ์พลุ่งพล่าน ร้อนรุ่มเป็นทวีคูณ เนื่องจากวิชาสายดำไม่ผิดกับเปลวไฟ ซึ่งพลังอันร้อนเร่าร้ายกาจนี้ เมื่อไม่ได้ล้างผลาญผู้อื่น มันก็จะย้อนมาเผาไหม้เจ้าของเสียเอง เหตุนี้ หมอผีผู้มีวิชาไสยดำ จึงต้องปล่อยวิชานี้ออกไป แม้จะไม่มีเจตนามุ่งร้ายต่อใคร เป็นการจำเพาะเจาะจง แต่พลังอำนาจอันร้ายกาจ ก็สามารถทำอันตรายผู้เคราะห์ร้าย ที่บังเอิญมาขวางทางได้ ดังนั้น คนโบราณท่านจึงห้ามเอาไว้ว่า ถ้าได้ยินเสียง หรือเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ผิดปกติในยามค่ำคืน อย่าทักอย่าถาม เป็นอันขาดเด็ดขาด เพราะของจะเข้าตัว หมายถึงคุณไสยชั่วร้าย ซึ่งหมอผีปล่อยออกไป เพื่อไม่ให้เข้าตัวเอง ที่เรียกว่า ลมเพลมพัด สำหรับเรื่องราวของวิชาไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นไสยดำ ที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริง ซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้ว ที่อำเภอพระประแดง ที่โรงเลื่อยแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่ครัวประจำโรงเลื่อย เป็นหญิงม่ายวัยกลางคน อายุ สี่สิบห้า ปี แม่ครัวคนนี้ มีนิสัยเรียบร้อย ขยันเอาการเอางานดี และอยู่โรงเลื่อยแห่งนี้มาหลายปีแล้ว ที่โรงเลื่อยแห่งเดียวกัน มีญาติใกล้ชิดเจ้าของโรงเลื่อยเข้ามาทำงาน เป็นชายหนุ่ม อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี เป็นหนุ่มหล่อ หน้าตาดี ฐานะทางครอบครัวเข้าขั้นมั่งคั่ง แม่ครัวแม่ไม้ เกิดมีใจปฏิพัทธ์ต่อชายหนุ่มคนนี้ จึงทำตัวสนิทสนมเอาใจอย่างออกนอกหน้า ตอนแรกๆ ชายหนุ่มก็วางตัวเฉยๆ ไม่ได้สนใจใยดี เกินเลยอะไร เพราะวัยและฐานะแตกต่างกันมาก แต่ต่อมาอีกไม่นาน ชายหนุ่มก็เริ่มผันแปรเปลี่ยนไป คล้ายกับเริ่มมีใจ ชอบพอรักใคร่แม่ครัว ซึ่งแก่คราวอาคราวนา จากนั้นก็ดูเหมือนว่า ทั้งสองคนจะมีความสัมพันธ์ เกินเลยล้ำลึกเข้าให้แล้ว แม่และพี่น้องของชายหนุ่ม ได้เตือนชายหนุ่ม ให้ถอนตัวออกมาเสียจากความผูกพัน ที่ไม่ธรรมดา เพราะมีความแตกต่างห่างไกลกันมาก ไม่เหมาะสมในทุกวิถีทาง แต่คำเตือนด้วยความหวังดีเหล่านั้น ดูเหมือนไม่มีความหมายอะไรเลย ชายหนุ่มยังแสดงความรักใคร่ ลุ่มหลงในเสน่ห์ของแม่ไม้อายุมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด แม่และพี่น้อง จึงต้องทำการขัดขวาง เพื่อยุติความสัมพันธ์ดังกล่าว แม่ครัวแม่ไม้ก็รู้ว่าตัวเองถูกกีดกัน ให้เลิกราไปจากชายหนุ่ม ซึ่งนางเองย่อมตระหนักดีว่า คงไม่อาจต้านทาน กระแสของการขัดขวางอย่างรุนแรงได้ ทว่าแม่ไม้ไม่แสดงอะไรออกมา คงทำตัวเป็นปกติไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ครัวคนนี้ได้นำเอาผลไม้ใส่ตะกร้าใหญ่มาให้คนขับรถ บอกว่าชายหนุ่มเป็นคนจัดหามาให้ เอาไปให้แม่และคนในบ้านกิน คนขับรถก็นำผลไม้กลับไปบ้านเจ้าของโรงเลื่อย ซึ่งแม่และพี่น้องของชายหนุ่มอยู่อาศัยด้วย ผลไม้เหล่านั้นมีกล้วยหอมกำลังสุกเหลืองเต็มหวี ส้มเขียวหวานลูกเขื่อง และยังมีกระป๋องโกโก้ยี่ห้อไมโล กับนมข้นใส่ตะกร้ามาด้วย ขณะที่คนรถยกตะกร้าใส่ผลไม้มาให้ บังเอิญที่คนในบ้านกำลังนั่งพูดคุยกัน แม่จึงหยิบผลไม้แจกจ่ายให้กินทุกคน บางคนที่รับไปก็ปอกเปลือกกินทันที ในจำนวนคนที่ได้รับแจกผลไม้ มีหนูอ้วนคนหนึ่ง หนูอ้วนคนนี้มีศักดิ์เป็นหลาน และเป็นภรรยาคนขับรถ มีอายุมากสักหน่อย เป็นคนมีใจฝักใฝ่ในเรื่องคาถาอาคม และเคยเล่าเรียนมา เมื่อมีอายุมากขึ้น ก็ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานทุกวัน เมื่อหนูอ้วนรับเอาส้มเขียวหวาน มาถืออยู่ในมือ ถึงกับสะดุ้ง เธอเกิดสังหรณ์ขึ้นมาว่า ส้มในมือและผลไม้อื่นๆ จะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ จึงร้องห้ามทุกคนไม่ให้กิน ทุกคนก็ตกใจ เพราะมีความเชื่อ ความสามารถเหนือธรรมดาของหนูอ้วนอยู่แล้ว สำหรับคนที่กินผลไม้เข้าไปแล้ว ยิ่งตกใจมากกว่าเพื่อน หนูอ้วนหยิบเอามีดสแตนเลสขึ้นมา ท่องคาถา เสกลงไปที่มีด แล้วพนมมือขอบารมีครูบาอาจารย์ และเทพพรหม ช่วยกำจัดสิ่งไม่ดีออกไปให้พ้นตัว จากนั้นก็ผ่าส้มแบะออกเป็นสองซีก เมื่อทุกคนเห็นสิ่งซึ่งปรากฏอยู่กลางผลส้ม ต่างก็ตื่นตระหนกพอๆกัน กลางผลส้ม ซึ่งถูกผ่าออกเป็นสองซีก มีเข็มเย็บผ้าเล่มหนึ่งเสียบอยู่ หนูอ้วนหยิบกล้วยหอมมาอีกลูกหนึ่ง แล้วจัดการผ่าออกมาดูในลักษณะเดียวกัน กลางกล้วยหอมที่ผ่าแบะออกมา มีขนเพชรหรือขนในที่ลับอยู่หนึ่งเส้น ขนอุบาทเส้นนั้นจะเข้าไปอยู่ในกล้วย ซึ่งไม่ได้ปอกเปลือกได้อย่างไร เป็นปริศนาซึ่งไม่มีใครตอบได้ คราวนี้ก็แตกตื่นกันทั้งบ้าน ไม่มีใครกล้าแตะต้องผลไม้ในตะกร้า แม้แต่คนเดียว หนูอ้วน เอาผลไม้มาผ่าดูทุกลูก ก็พบว่าส่วนมากมีเข็มและมีขนเพชรฝังอยู่ คราวนี้จึงมาสืบสาวราวเรื่องให้แน่ชัด ว่าผลไม้ตะกร้านี้ ใครเป็นผู้ฝากมาให้ โทรศัพท์ไปถามชายหนุ่ม เขาก็ไม่รู้เรื่อง ยืนยันว่าไม่ได้ฝากผลไม้อะไรไปให้เลย เรื่องจึงแดงขึ้นมาว่า แม่ไม้เป็นคนส่งผลไม้ใส่ตะกร้ามาให้ด้วยตัวเอง สำหรับเจตนาที่ส่งผลไม้มาให้ เห็นทีจะไม่ใช่ด้วยความปรารถนาดีแน่ เพราะเธอเองก็แค้นเคือง ที่ฝ่ายครอบครัวของชายหนุ่ม รังเกียจเดียดฉัน และพยายามขัดขวางทุกวิถีทาง และชายหนุ่มก็เริ่มห่างเหิน ไม่สนใจใยดีเหมือนเดิมอีก หมดเรื่องผลไม้ไปแล้ว คราวนี้ก็มาข้องใจกระป๋องไมโล จึงลองเปิดฝาดู เห็นแผ่นดีบุกที่ปิดด้านใน ไม่มีรอยฉีกขาดอะไร แต่เพื่อความแน่ใจ จึงฉีกแผ่นดีบุกออก แล้วเทผงไมโลทั้งหมดลงบนกระดาษขาว เมื่อเขี่ยผงไมโลดู ก็พบว่ามีขนเพชรปนอยู่ในผงไมโลหลายเส้น นอกจากนั้น ยังมีเกล็ดผงสีดำๆ คล้ายกับผงถ่าน หรือกระดูกเผาไฟปะปนอยู่ด้วย คราวนี้ก็พากันงุนงงอีก เพราะแผ่นดีบุกปิดสนิทไม่มีรอยฉีกขาด แต่ขนอุบาทกับผงดำๆกลับเข้าไปอยู่ปะปนกับผงไมโลได้อย่างไร ครอบครัวของชายหนุ่ม จึงได้นำผลไม้และผงไมโล ไปที่สำนักของเทพพรหมแห่งหนึ่ง ท่านผู้ประทับทรง จึงทำการรดน้ำมนต์ให้แก่ทุกคน ส่วนคนที่กินผลไม้เข้าไปแล้ว เกิดอาการวิงเวียนแปลกๆ หลังจากรดน้ำมนต์แล้ว อาการก็หายไป แม้สำนักเทพพรหมจะไม่ชี้ชัด หรือบอกกล่าวว่า เป็นการกระทำทางคุณไสย แต่ก็เชื่อกันว่า แม่ครัวแม่ไม้เห็นทีจะใช้อำนาจลึกลับทางไสยศาสตร์ เล่นไม่ซื่อเข้าให้แล้ว ส่วนจะไปจ้างวาน ผู้มีวิชาไสยดำ ให้กระทำอย่างไรนั้น ไม่มีทางทราบได้ และตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ จะจบแบบไหน ท่านผู้บันทึกไม่ได้ระบุไว้ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิชาไสยศาสตร์ ประเภทไสยดำ อีกเรื่องหนึ่ง แม้พลังอำนาจของวิชานี้ จะยังไม่แสดงอิทธิฤทธิ์เต็มที่ แต่ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า วิชาชั่วร้ายนี้มีจริงๆ นทีลานโพ เรียบเรียง